กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานไม่อยากพูดนามสกุลผมผิดเลยไม่ขานนามสกุลเลยใช่ไหมครับขอบคุณครับ
เห็นนะครับ
เกียรติ สิทธีอมรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ผมสงวนคำแปรยติไว้ตัดงบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงพลังงาน ผมเข้าประเด็นเลยนะครับจะพยายามกระชับและสั้นที่สุดนะครับประเด็นแรกก็คือว่าผมอ่านข้อสังเกตของกรรมาธิการแล้วผมเป็นห่วงอย่างยิ่งครับว่า ในระหว่างที่ท่านพิจารณา งบ นะครับ ในชั้นกรรมาธิการนั้นเนี่ยท่านเข้าใจเรื่องพลังงานและปัญหาของประเทศมากน้อยแค่ไหน ในข้อสังเกตของท่านเนี่ยนะครับมีทั้งหมดหกข้อครับไม่มีข้อใดเลยที่พูดถึงเรื่องว่าราคาพลังงานต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง ไม่มีแม้แต่ข้อเดียวนะครับ และทั้งทั้งที่มีการอภิปรายทุกรอบตั้งแต่นโยบายไปจนถึงงบประมาณวาระหนึ่ง ชี้ให้เห็นนะครับว่ามันมีปัญหาในเรื่องต้นทุนพลังงานที่มีความจำเป็นต้อง ไปสอบถามกระทรวงพลังงานในชั้นกรรมาธิการ แต่ในข้อสังเกตท่านไม่มีเลยครับ และปัญหามันก็มีอยู่สามข้อหลักๆที่ทำให้ประชาชนวันนี้ใช้พลังงานแพงกว่าที่ควรจะเป็นผมย้ำนะครับแพงกว่าที่ควรจะเป็นเพราะปัญหาของการบริหารจัดการของกระทรวงพลังงาน กรรมาธิการมีหน้าที่เก็บประเด็นทุกประเด็นที่มีการอภิปรายตั้งแต่วาระหนึ่งไปเลยครับแล้วไปสอบถามผมตั้งคำถามกรรมาธิการถามเขาหรือเปล่า ประการแรกนะครับ ราคาน้ำมันนำเข้านะครับสองปีเฉลี่ยต้องถูกลงฮะต้องถูกลง สามเปอร์เซ็นต์ ทำไมวันนี้แพงขึ้น ก๊าซธรรมชาติมีรายงานออกมาปีที่แล้วว่าต้นทุนบริหารจัดการสูงกว่าที่ควรจะเป็นต่อกิโลกรัม ควรจะเป็นแค่สองบาททำไมถึงบริหารไปถึงห้าบาทหกบาททำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าราคาก๊าซธรรมชาติแพง แอล พี จี นะครับมีการลักลอบไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมอภิปรายในวาระหนึ่งท่านไปสอบถามเขาหรือเปล่าทำไมงบประมาณที่ตั้งไว้เพื่อแก้ปัญหาลักลอบเพียง ห้าแสน บาท ท่านท่านประธานทราบไหมครับว่าลักลอบไปปีนึงเท่าไหร่ครับ ปีหนึ่งหมื่นหกพันล้านนะ ท่านถามเขาหรือเปล่าครับ ไอ้ห้าแสนบาทนี่จะไปทำไงฮะแก้ปัญหา หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยแล้วเพราะ หมื่นหกพัน ล้านที่ทำให้ กระทรวงพลังงานและโดยรัฐวิสาหกิจของกระทรวงในกำกับดูแลของกระทรวงพลังงานต้องนำเข้า แอล พี จี สำเร็จรูปนะครับต้องนำเข้านะครับในราคาที่แพง เพื่อมาชดเชยการลักลอบซึ่งมีคนได้ประโยชน์ท่านไม่ทำอะไรท่านถามหรือเปล่า ประเด็นเหล่านี้ ก็สะท้อนในที่สุดทำให้ค่าไฟแพงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความจำเป็นครับที่คนไทยวันนี้ต้องใช้พลังงานราคาแพงขนาดนี้ ต้นทุนเชื้อเพลิงแพงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนค่าไฟฟ้าแพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็น กรรมาธิการไปสอบถามหรือเปล่าแล้วได้คำตอบอย่างไรครับผมตั้งคำถามนะครับ ข้อที่สอง ผมได้พูดไปแล้วในวาระที่หนึ่งท่านไปถามเขาหรือเปล่ามีการที่รัฐวิสาหกิจในกำกับดูแลของปตทเอ่อของของกระทรวงพลังงานก็คือปตทนั่นเองนะฮะ มีการนำเงินไปใช้ผิดประเภทนะครับ ท่านถามเขาไหมครับ ผมไม่สบายใจผมให้งบกระทรวงพลังงานไปแต่กำกับดูแลไร้ประสิทธิภาพ ผมพูดไปแล้วนะครับ มีการลงในบัญชีของปตทเองนะครับเลี้ยงครม.เลี้ยงรัฐมนตรีทั้งเช้าทั้งเย็นครับกินเช้ากินเย็นฮะ ตรงนั้นเนี่ยครับผมไม่สบายใจท่านไปถามหรือเปล่า ท่านต้องถามครับ ผมพูดในวาระหนึ่งท่านต้องเอาไปถาม ตอนนี้ มีตั้งแต่วาระที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีอีกอันหนึ่งที่ผมถามไปท่านยังไม่ได้ตอบและในรายงานไม่ระบุครับ งบที่ไปสนับสนุน Voice ที วี ในรัฐวิสาจากรัฐวิสาหกิจมีปตทมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสี่สิบล้านครับ Voice ที วี เจ้าของคือสองตระกูลครับดามาพงศ์ชินวัตรเท่านั้นนะครับ สี่สิบล้านเอาเงินของรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นเงินของประชาชนไปสนับสนุนเขาได้ยังไง แล้วพอท่านไม่ถามอะครับพอท่านไม่ถามตอนนี้ลามไปอีกครับท่านประธานนะ มีข้อมูลมาอีกครับวันนี้ครับ มีงบโฆษณาเก้าสิบล้านเพิ่งให้ไปหมาดๆนะครับไปสนับสนุนหนังสือกีฬาฉบับหนึ่งฮะ จากปตทครับ กรรมาธิการจะให้ผมอนุมัติงบกระทรวงพลังงานที่กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจอย่างนี้เหรอครับ ไม่ได้ครับผมขอคำตอบนะครับ สุดท้ายที่ใช้เงินผิดประเภทครับหลังสุดนะครับ ผู้บริหารปตทครับเหมาเครื่องบินเหมาลำครับบินไปประชุมที่สิงคโปร์ นะครับ ในธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับปตทเลยครับ ไปทำอะไรครับ ผมไม่ทราบฮะ ไปเล่นกอล์ฟช้อปปิ้งผมไม่ทราบฮะ แต่ใช้เงินอย่างนี้ไม่ได้กระทรวงพลังงานมีหน้าที่กำกับดูแลเขา ผมถามไปแล้วในวาระหนึ่งท่านต้องตอบผม เพราะผมถามวันที่ผมอภิปรายงบ มาตราสามไม่มีใครตอบผมเลยสักข้อหนึ่งฮะ ผมต้องยืนยันนะครับท่านต้องตอบผมให้ได้ ประการสุดท้ายที่ผมคิดว่าเป็นปัญหามาก เวลาท่านดูแลงบประมาณของกระทรวงพลังงานเนี่ย ท่านต้องถามครับว่า เพราะว่าในภารกิจของกระทรวงพลังงานก็คือมีการหา แหล่ง ก๊าซหรือน้ำมัน นะครับแหล่งเชื้อเพลิงที่ให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศไทยในระยะยาว นั่นก็คือการลงทุนของปตทในต่างประเทศและรัฐวิสาหกิจและบริษัทลูกของปตทด้วยครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าทุก ร้อยบาทที่ไปลงทุนต่างประเทศวันนี้เป็นพลังงานเข้าประเทศเท่าไหร่ครับท่านประธานนะ สอบถามและยืนยันและบันทึกเทปไว้ในกรรมาธิการนะครับ ท่านประธานไปตรวจสอบเทปได้ครับเขาตอบชัดเจนครับว่าที่ลงทุนไปร้อยบาทเนี่ยมีเงินมีพลังงานกลับเข้ามาประเทศไทยจริงๆหนึ่งในสี่เท่านั้นครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เข้ากลับมาเป็นพลังงานมาประเทศไทยผมก็ถามเขาว่าแล้วไอ้สามในสี่มันไปไหนฮะ อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณไปลงทุนน่ะ เขาบอกเขาหาพลังงานไม่ได้ขอหาเงินกลับประเทศ กระทรวงพลังงานกำกับดูแลอย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในระยะยาวของประเทศ กรรมาธิการมีหน้าที่ต้องสอบถามทำความเข้าใจก่อนอนุมัติงบประมาณให้กระทรวงพลังงาน นะครับ ผมขอถามสามข้อนี้เท่านั้นนะครับไม่ไม่เปลืองเวลาเพื่อนสมาชิกแต่ขอให้ตอบนะครับเพราะทุกครั้งที่ผมอภิปรายเรื่องพลังงานไม่เคยได้รับคำตอบจากรัฐมนตรีจากรัฐบาลจากนายกรัฐมนตรี ครั้งนี้ครับขอกรรมาธิการตอบให้ชัดครับขอบคุณครับ